อาทิตย์ที่ 11 เทศกาลธรรมดา ข้อคิดสำหรับพิธีบูชาขอบพระคุณ เมื่อเราเข้าบ้านใคร เราก็หวังที่จะได้รับการต้อนรับอย่างดี ไม่มีใครอยากถูกมองดูในแง่ที่ไม่ดี เราคงจะกินข้าวไม่ลง เมื่อทุกคนเพ่งเล็งเพื่อคอยจับผิดเรา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้า
ชาวฟาริสีคนหนึ่ง ทูลเชิญพระเยซูเจ้าไปเสวยพระกยาหารกับเขา พระองค์เสด็จเข้าไปในบ้านของชาวฟาริสีนั้น และประทับที่โต๊ะ ในเมืองนั้นมีหญิงคนบาปคนหนึ่ง เมื่อนางรู้ว่าพระเยซูเจ้ากำลังประทับร่วมโต๊ะอยู่ในบ้านของชาวฟาริสีผู้นั้น จึงถือขวดหินขาวบรรจุน้ำมันหอมเข้ามาด้วย นางมาอยู่ด้านหลังของพระองค์ใกล้ๆพระบาท ร้องไห้จนน้ำตาไหลหยดลงเปียกพระบาท นางใช้ผมเช็ดพระบาท จูบพระบาท แล้วใช้น้ำมันหอมชโลมพระบาทนั้น ชาวฟาริสีที่ทูลพระองค์มาเห็นดังนี้ก็คิดในใจว่า ถ้าผู้นี้เป็นประกาศก เขาคงจะรู้ว่าหญิงที่กำลังแตะต้องเขาอยู่นี้เป็นใคร และเป็นคนประเภทไหน นางเป็นคนบาป พระเยซูเจ้าจึงตรัสกับเขาว่า ซีโมน เรามีเรื่องจะพูดกับท่าน เขาตอบว่า เชิญพูดมาเถิดอาจารย์ พระองค์จึงตรัสว่า เจ้าหนี้คนหนึ่งมีลูกหนี้อยู่สองคน คนหนึ่งเป็นหนี้อยู่500เหรียญ อีกคนหนึ่งเป็นหนี้อยู่50เหรียญ ทั้งสองคนไม่มีอะไรจะใช้หนี้ เจ้าหนี้จึงยกหนี้ให้ทั้งหมด ในสองคนนี้คนไหนจะรักเจ้าหนี้มากกว่ากัน ซีโมนตอบว่า ข้าพเจ้าคิดว่าเป็นคนที่ได้รับยกหนี้ให้มากกว่า พระเยซูเจ้าจึงตรัสกับเขาว่า ท่านตัดสินถูกแล้ว พระองค์ทรงหันพระพักตร์มาทางหญิงผู้นั้น ตรัสกับซีโมนว่า ท่านเห็นหญิงผู้นี้ใช่ไหม เราเข้ามาในบ้านของท่าน ท่านไม่ได้เอาน้ำมาล้างเท้าให้เรา แต่นางได้หลั่งน้ำตารดเท้าของเราและใช้ผมเช็ดให้ ท่านไม่ได้จูบคำนับเรา แต่นางจูบเท้าของเราตลอดเวลาตั้งแต่เราเข้ามา ท่านไม่ได้ใช้น้ำมันเจิมศีรษะให้เรา แต่นางใช้น้ำมันหอมชโลมเท้าของเรา เพราะเหตุนี้ เราบอกท่านว่าบาปมากมายของนางได้รับการอภัยแล้ว เพราะนางมีความรักมาก ผู้ที่ได้รับการอภัยน้อยก็ย่อมมีความรักน้อย และพระองค์ตรัสกับนางว่า บาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว บรรดาผู้ร่วมโต๊ะจึงเริ่มพูดกันว่า คนนี้เป็นใคร จึงทำได้แม้แต่การอภัยบาป พระองค์ตรัสกับหญิงนั้นว่า ความเชื่อของเจ้าช่วยเจ้าให้รอดพ้นแล้ว จงไปเป็นสุขเถิด พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
พี่น้องที่รัก ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเราผู้เป็นมนุษย์ที่มีขอบเขตจำกัด จะเข้าใจภาพลักษณ์ที่แท้จริงของพระเจ้า ผู้ปราศจากขอบเขตจำกัดได้อย่างถ่องแท้ เราได้รับการอบรมสั่งสอนมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้วว่า พระองค์ทรงเป็น ผู้ที่ยิ่งใหญ่ทรงพระปรีชาญาณล้ำเลิศ ทรงรอบรู้ทุกอย่าง ทรงฤทธานุภาพเกรียงไกร ไม่มีอะไรที่พระเจ้าของเราจะกระทำไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เสมอสำหรับพระองค์ พระองค์ทรงบริบูรณ์ทุกอย่าง อย่างไรก็ตามบทอ่านวันนี้ นำเสนอภาพลักษณ์ของพระเจ้าอีกรูปแบบหนึ่ง กล่าวคือพระองค์ทรงปรารถนาความรักจากเรา แม้ว่าความรักของเราไม่ได้เพิ่มอะไรเข้าไปในตัวพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว ยิ่งกว่านั้นพระองค์ยังทรงคาดหวังว่า เราแต่ละคน จะตอบสนองความดีที่พระองค์ทรงกระทำเพื่อเรา ด้วยน้ำใจอิสระอีกด้วย ภูมิหลังของบทอ่านแรกที่เราได้ฟังในวันนี้ ก็คือ แม้ว่า กษัตริย์ดาวิด มีภรรยาและก็ นางสนมมากมายนับไม่ถ้วน ท่านก็ยังมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าในตัวนางบัตเชบา ภรรยาของอุริยาชาวฮิตไทต์ ซึ่งเป็นทหาร รับจ้างคนหนึ่งในกองทัพของท่าน เรือนร่างที่งดงามของนาง ทำให้ท่านหลงไหล และก็ครอบงำมโนธรรมของท่านจนตายได้ ในที่สุด ท่านได้ส่งคนไปรับนางมาเฝ้า และก็หลับนอนกับนาง เมื่อนางตั้งครรภ์ ท่านคิดที่จะสวมเขาให้กับสามีของนาง อาจจะเป็นเพราะว่าอุริยารู้ทัน แผนการแรกของท่านจึงไม่สำเร็จ เมื่อไม่ได้ด้วยเล่ห์ท่านจึงพยายามเอาด้วยกล โดยวางแผนให้ ศัตรูฆ่าก้างขวางคอคนนี้ในสนามรบ แผนการชั่วร้ายที่สองของท่านประสบผลสำเร็จ สมดังปรารถนา อุริยาถูกยิง ด้วยธนูของข้าศึกเสียชีวิตในสนามรบ หลังจากพิธีไว้ทุกข์เพื่อทหารผู้น่าสงสารคนนี้ผ่านไป กษัตริย์ดาวิดได้ส่งคนไปรับนางบัตเชบา มาเป็นภรรยา และก็อาศัยอยู่ในพระราชวังด้วยกัน จากเหตุการณ์นี้เราจะเห็นว่า นอกจากกษัตริย์ดาวิด ได้กระทำผิดประเวณี ด้วยการเล่นชู้กับภรรยาของคนอื่นแล้ว ท่านยังเป็นฆาตกรที่เลือดเย็นคนหนึ่งอีกด้วย เนื่องจากสิ่งชั่วร้ายที่กษัตริย์ดาวิดได้กระทำ พระเจ้าพระองค์ทรงมีเหตุผลสมควร ที่จะขจัดท่านให้พ้นจากราชบัลลังก์ พระองค์ทรงสามารถปล่อยให้บรรดาทหารที่เป็นเพื่อนของอุริยา ลุกขึ้นก่อกบฏต่อท่าน สำหรับการลบหลู่พระองค์โดยการเอาภรรยาของคนอื่นมาเป็นภรรยาของตน อันที่จริงพระเจ้าทรงสามารถทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อลงโทษกษัตริย์ดาวิด แต่พระองค์ก็ทรงปรารถนาความรักจากท่าน ด้วยเหตุนี้เองพระเจ้าจึงส่งประกาศกนาธาน ไปหาดาวิด เพื่อเตือนสติ และก็เขย่ามโนธรรมของท่าน เพื่อทำให้ท่านตระหนักถึงบาปของตน และก็ยิ่งกว่านั้นพระองค์ยังทรง ให้พระหรรษทานในการกลับใจแก่ท่านอีกด้วย และก็ดังที่เราทราบกษัตริย์ดาวิดได้สำนึกผิดและก็กลับใจ ท่านบอกกับประกาศกนาธานว่า ข้าพเจ้าได้ทำผิดต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว หลังจากได้รับการให้อภัยจากพระเจ้า กษัตริย์ดาวิดได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ของท่าน เพื่อรักและก็รับใช้พระเจ้า อย่างสุดกำลังและก็สุดความสามารถของท่าน ท่านได้นิพนธ์บทสดุดีมากมาย ในหนังสือพระคัมภีร์ของเราเพื่อสรรเสริญและก็ขอบพระคุณพระองค์สำหรับการให้อภัยและก็ความรักยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงมอบให้กับท่าน ในพระวรสารที่เราเพิ่งได้รับฟังในวันนี้ พระเยซูเจ้าพระองค์เอง ได้ทรงแสดงให้เราเห็นถึงความปรารถนา อันแรงกล้าของพระเจ้าดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกัน หญิงที่ล้างพระบาทของพระองค์ด้วยน้ำตา ใช้ผมของนางเช็ด และก็ใช้น้ำมันหอมชโลมพระบาทของพระองค์ ซึ่งเป็นเครื่องหมายแสดงให้เห็นถึงความเคารพและก็ความรักที่นางมีต่อพระองค์นั้นเป็นหญิงคนบาปที่ทุกคนรู้จักดีในเมืองนั้น ก็คิดว่านางคงมีประสบการณ์และก็เคยสัมผัสพระเมตตา และก็ความเห็นอกเห็นใจ ของพระองค์จากการเทศสอนและก็การกระทำของพระองค์ นางรู้แก่ใจดีว่า พระองค์ทรงเป็นพระผู้ไถ่กู้ ผู้ซึ่งนำพระเมตตาและก็การให้อภัยจากพระเจ้ามาให้นาง ความรู้สึกกตัญญูรู้คุณ และก็ความรักของนางยิ่งใหญ่มากจนทำให้นางกล้าเดินเข้าไปในบ้านของซีโมนซึ่งเป็นชาวฟาริสี แน่นอนซีโมนคงตกใจ และก็โกรธนางไม่น้อยทีเดียว ท่านไม่เข้าใจว่า ทำไมพระเยซูเจ้า ผู้ซึ่งได้รับการยอมรับจากคนทั่วไปว่าเป็นประกาศกและก็เป็นอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่จึงยอมอดทน และก็นิ่งดูดายต่อการปรากฏตัวของหญิงคนบาปคนนี้ อีกทั้งยังปล่อยให้นางแตะต้องพระองค์อีกด้วย เพื่อช่วยให้ซีโมน เข้าใจ ประเด็นที่ ค้างคาใจของท่าน พระเยซูเจ้าองค์ทรงเล่าเรื่องลูกหนี้สองคนที่ได้รับการยกหนี้ให้ทั้งหมดให้ท่านฟัง คนแรกเป็นหนี้อยู่500เหรียญ ส่วนอีกคนที่สองเป็นหนี้อยู่50เหรียญ จากนั้นพระองค์ทรงถามซีโมนว่า ในสองคนนี้คนไหนจะรักเจ้าหนี้มากกว่ากัน ท่านตอบอย่างถูกต้องว่า เป็นคนที่ได้รับการยกหนี้ให้มากกว่า มาถึงจุดนี้เองพระองค์ทรงชี้ให้ ซีโมนชาวฟาริสีคนนี้เห็นว่าการกระทำของหญิงคนบาปที่เข้ามาในบ้านของท่านนั้นเป็นการตอบสนองด้วยความรักยิ่งใหญ่ ต่อการให้อภัยที่นางได้รับจากพระเจ้าสำหรับบาปมากมายที่นางได้กระทำ ถ้าเรามองดูท่าทีภายนอกของซีโมนชาวฟาริสีคนนั้น ดูเหมือนว่า ท่านจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะภาคภูมิใจ ในความเป็นผู้ที่มีศีลธรรมของตนเอง ท่านมองว่า ตนเองเป็นคนที่มีคุณธรรมสูงส่งกว่าหญิงคนนั้น ท่านคิดว่าตนเองดีเพียบพร้อมทุกอย่าง และก็ไม่ต้องการการให้อภัยจากพระเจ้าเพื่อว่าพระองค์ จะทรงได้รับการ นะครับทรงได้รับความรักจากท่านเป็นการตอบแทน พี่น้องที่รัก ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง เราต้องตระหนักอยู่เสมอว่า เราทุกคนล้วนอ่อนแอ และก็เป็นคนบาปด้วยกันทั้งนั้น การให้อภัยจากพระเจ้า จึงเป็นสิ่งที่จำเป็น และก็ขาดไม่ได้สำหรับเราแต่ละคน หญิงคนบาปคนนั้น ได้หลั่งน้ำตาของตนเอง ล้างพระบาทของพระเยซูเจ้า ในฐานะเป็นเครื่องหมายแห่งความรักที่นางมีต่อพระองค์ แต่ในกรณีของเราไม่ได้เป็นเช่นนั้น ตรงกันข้าม เป็นพระเยซูเจ้าเอง ที่ได้ทรงหลั่งพระโลหิตของพระองค์เพื่อบาปของเราจะได้รับการให้อภัย เพราะฉะนั้นให้เราพยายามตอบสนองกิจการแห่งความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ประการนี้ ด้วยความรักที่เต็มเปี่ยมจากใจจริงของเรา พิธีมิสาเป็นเครื่อง เตือนใจเราแต่ละคนว่า พระเจ้า ทรงกระหายความรักจากเรา และก็พยายามที่จะดึงเราเข้าหาพระองค์ ด้วยพระพรแห่งการให้อภัย พิธีมิสายังเป็นการเตือน เป็นเครื่องเตือนใจเราให้ระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และก็การกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูเจ้าเพื่อความรอดพ้นของพวกเราอีกด้วย และก็ในพิธีมิสา เราได้ยินพระวาจาของพระองค์ที่ว่า นี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย พระเจ้าทรงเป็นพระบิดาแห่งการให้อภัย พระองค์ทรงพร้อมที่จะให้อภัยเราเสมอ อย่าให้พระทัยดีและก็การให้อภัยของพระเป็นเจ้าเป็นข้ออ้างที่เราจะทำบาปต่อไปเรื่อยๆ แต่ขอให้การอภัยของพระองค์ ทำให้เรารักและก็รับใช้พระองค์นับวันยิ่งมากขึ้น ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน